It's not that easy to pretend like you're no longer
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะปิงก็อยู่ที่หน้าร้าน Jaymart ค่ะ แล้ววันนี้นะคะปิงก็จะมาบอก แปด เหตุผลค่ะ ว่าทำไมเราต้องซื้อสมาร์ทโฟนที่ Jaymart ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ Jaymart We Care ค่ะ ต้องบอกว่าแคมเปญใจของ Jaymart เนี่ยใจก็คือให้ไปทั้งใจที่ Jaymart เลยนะคะ ต้องบอกว่าแคมเปญนี้ดีสุดๆ เพราะว่าเวลาเราซื้อมือถือสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งนะคะ แคมเปญ Jaymart We Care เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่าเราขยายระยะเวลารับประกันตัวเครื่องนานสูงสุดถึง สอง ปี แล้วรับประกันเวลาเราซ่อมเนี่ยก็ซ่อมที่ศูนย์มาตรฐานของเขาด้วยนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยประกันจอแตกก็ให้ถึงนานสูงสุด หนึ่ง ปีเลยทีเดียว ต้องบอกว่าใครซื้อสมาร์ทโฟนกับเราไปมั่นใจได้เลยว่าไม่มีปัญหาเครื่องแน่นอนค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ นอกจากในเรื่องของ Jaymart We Care แล้ว เรายังอุ่นใจได้เลยค่ะ ในข้อที่ สอง นั่นก็คือเราสามารถเวลาเราซื้อสมาร์ทโฟนไปนะคะ ต้องบอกว่าเราจะได้ประกันอุบัติเหตุค่ะ นานสูงสุด สามสิบ วันด้วย แล้ววงเงินประกันกรณีเสียชีวิต สามหมื่น บาทค่ะ หรือรักษาพยาบาลก็ สามพัน บาทต่อครั้ง เรียกได้ว่าคุ้มมากๆค่ะ และเหตุผลที่ สาม ค่ะ ใครนะคะที่เปิดเบอร์กับ Ais ต้องบอกว่าดีมากๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดค่าเครื่องสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ใครที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมต้องบอกคุ้มมากๆนะคะ มาใช้กับ Jaymart ค่ะ และเหตุผลต่อมานะคะ เหตุผลที่ สี่ นั่นก็คือใครก็ตามที่ซื้อเครื่องกับเราไปนะคะ ต้องบอกว่านำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ Remobi เนี่ยได้ดีมากๆนะคะ คือใครอยากเอาเครื่องเก่ามา trade in ก็สามารถเทรดกับเราได้ ก็รับเป็นส่วนลดค่าเครื่องไปนั่นเองค่ะ และเหตุผลข้อที่ ห้า ค่ะ นั่นก็คือใครก็ตามนะคะ ที่ถือบัตรเครดิตนะคะ ต้องบอกว่าสามารถร่วมกับโปรโมชั่นผ่อนบัตรเครดิตค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สี่สิบ เดือน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเราก็สามารถผ่อนได้ค่ะ แถม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย ใครที่มีคะแนนสะสมบัตรเครดิตเยอะๆ ต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่าสามารถใช้คะแนนเป็นแลกรับส่วนลด หรือเป็น cashback ในบัตรเครดิตได้อีกด้วยค่ะ หรือข้อที่ หก ค่ะ ใครไม่มีบัตรเครดิตค่ะ ต้องบอกว่าดีมากๆนะคะ เพราะสามารถผ่อนได้กับทาง Jaymart ไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ค่ะ เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ อนุมัติไว สาม นาที แล้วต้องบอกว่าซื้อเครื่องจากทาง Jaymart ไปนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย เราสามารถดีไซน์การผ่อนของเราเองได้ด้วย อยากผ่อนนานแค่ไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ และข้อที่ เจ็ด ค่ะ อันนี้ปิงก็ชอบอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าใครที่ซื้อของต่างๆจากทาง Jaymart ไป จะมีสมาชิก J-Point อยู่ ซึ่งเป็นคะแนน J-Point นั่นเองนะคะ ทุกๆ ห้าสิบ บาทจะเท่ากับ หนึ่ง คะแนน ก็คือ หนึ่ง J-Point นั่นเอง แล้วเราสามารถเก็บคะแนน J-Point เนี่ยมาแลกเป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะ สมมุติว่าเรา ซื้อมือถือเราอยากได้ gadget หรือ accessory แถม เราก็คือสามารถเอาตัวคะแนนเนี่ยมาแลกเป็น accessory ได้ คือบางตัวเนี่ยต้องบอกว่าเราซื้อมูลค่าเยอะๆเนี่ยเกือบจะได้ accessory ฟรีไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆ ห้าร้อย คะแนนของ J-Point เนี่ยจะแลกได้เท่ากับ ห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะข้อที่ แปด ค่ะสำหรับสายที่รัก digital asset นะคะ อย่าง เจ เอ็น เอฟ ที เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่าเป็นของสะสมค่ะ ใครซื้อสมาร์ทโฟนของทาง Jaymart ไป ก็สามารถสะสม เจ เอ็น เอฟ ที กับทางเราได้นะคะ เป็น non fungible token นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบ digital asset อยากมี เจ เอ็น เอฟ ที ที่เป็น J-Bird ก็สามารถสะสมกับเราได้ค่ะ และนี่ก็คือ แปด เหตุผลค่ะ ว่าทำไมเราต้องซื้อสมาร์ทโฟนกับทาง Jaymart นั่นเองค่ะ
Don't you?